อันนี้ขยายก่อนไปตามเรื่อง ถ่ายวิดีโอออกอากาศ หาดวงดีวาสนาส่งให้ คงสิได้ล้านวิว ลำบอกเมื่อทุกหมู่บ้าน เขตถิ่นดินตำบล ทั้งอำเภอทุ่งเขาหลวง ทั่วร้อยเอ็ดเฮานี้ ฝากแน่เด้อพี่น้อง เอาที่สบายใจ ฝากกดไลค์กดแชร์แน่เด้อลุงป้า ดีบ่ดีอภัยบาง อภัยนางผู้ร้องเอว เสียงบ่เจ้าวาดบ่ให้อภัยข้าผู้ว่าก่อน นามมาก่อนผู้ข้า เพียรนภาเป็นซื่อ ขอให้จำจื่อไว้ไปหน้าอย่าสุลง บ้านก็อยู่ส่งส่งอำเภอทุ่งเขาหลวง บ้านหวายหลืมตำบลมาบ้า ให้ไปหามาแวะ แวะไปกินข้าวน้ำสาแล้วจั่งค่อยกาย เชิญพ่อแม่น้องอ้าย พยายามถามหา เพียรนภายินดีต้อนรับ คู่สู่คนเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้อง Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang ช่วงกินเด้อพี่น้อง มักเฮ็ดหยังก็เฮ็ดพี่น้อง มักกินหยังก็เฮ็ด เฮ็ดกินพี่น้อง อย่าว่ากัน ว่ากันบ่สำบายใจ เมนูนำเสนอมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ ตำบักหุ่งคือเก่าล่ะพี่น้อง นัววนไปแซ่บซุมื้อพี่น้อง แกงเห็ดพี่น้อง แกงเห็ดหอมใส่ใบกะเพรา สมมุติว่าเป็นเห็ดเผิ้ง คืออยู่ <laughs> สมมุติพี่น้อง สมมุตินะพี่น้องเด้อ ก็สิออกดอกดำๆ คือเห็ดเผิ้งนะพี่น้อง กรุบๆ คือกันกับเห็ดเผิ้ง ตีแต่ว่ามันบ่เป็นยางยุ่ยๆ เท่านั้นนะ โอเคพี่น้อง มาสัน มื้อนี้พร้อมสิแล่นเด้อพี่น้อง <laughs> 10 นาทีคือเก่าละ เวลากินก็ได้ มาพี่น้อง มา มา ตำบักหุ่งก็ใส่ใบกระเทียมนะพี่น้อง ใบกระเทียมก็ปลูกเองนะพี่น้องเด้อ บักเขือเทศก็ปลูกเอง บ่อยากพากโฆษณาเนี่ยพี่น้อง เหล่าลี่ <laughs> ผักบุ้งก็ปลูกเองว่า มีสวน ปลูกเอง สดๆ จากสวนของแม่ผัก มาเด้อ มาเด้อ ครับ ตำบักหุ่งมันเข้มข้นไปนะพี่น้อง เข้มข้น <laughs> เข้มข้นหมายถึงเข้มเด้อพี่น้องเด้อ นัวเลิกไปหน่อย กินทีละตอนก็เป็นยังหวดเอา <laughs> แซ่บ ฟังแต่เสียงหยำก็เป็นตาแซ่บ แซ่บอีหลีพี่น้อง ลาวผักเนาะ ข้าวเช้าพี่น้อง 3 โมงเช้า เข้ากันเด้อ ใส่ใบกะเพรา ใส่บักขามหน่อยหนึ่งพี่น้อง ให้ออกส้มใส่หัวจังเนาะ นี่ค่ะ ก็เห็ดเผิ่งนะพี่น้อง เห็ดหอมเด้อ เห็ดหอมสด เพื่อเห็ดเผิ่งเนาะ รสชาติมัน ดีว่ามันบ่เป็นอย่างนั้น คือเด็ดมาหน่อยแต่ว่า ครับ หินบักพริก บักพริกกะปลูกเองพี่น้อง สดจากสวน ตำแล้วหอมหอม สุดยอด ว่าเป็นตาอยากเมียพี่น้อง แม่นแนวกินแซ่บ <laughs> เบิ่งก่อน เอามาเฮ็ดงานซอยข่อยนะพี่น้อง อุ๊บ งานหลายพี่น้อง เมื่อวานนี้บ่ได้นั่งนะ บ่ได้เย็บผ้าด้วยเมื่อวาน หยุดวันเสาร์มื้อเดียว ลูกค้าเห็นบ่ ขาดเฮโรอีนน่ะ เรียงแถวกันเข้าประตู เหยียบกันมา ตำบักหุ่งก็แซ่บแซ่บพี่น้อง ผู้ใดได้กินจะติดใจ ไปกินที่ไหนก็ไม่เหมือนของไอ้นางพินิจ <laughs> นางตำอร่อย <laughs> ไปกินอยู่วัด <laughs> มันคือกันเนาะพี่น้อง คนละปลาแดกเนาะ อาทิตย์นี้สิไลฟ์สดอยู่บ้านนะพี่น้องเนาะ กินข้าวแล้วจั่งสิไปตลาด อาจสิมาไวแหน่จักหน่อยพี่น้อง ไปตลาดสิไปผู้เดียวดอก สิบ่ไปนำลูกดอก มันนานได้ไป สิไลฟ์สดจัก 2 โมงเช้า กินจักครึ่งชั่วโมงพุ้นนะ 3 โมงก็สิออกบ้านมัน มื้อนี้อาจสิไปกับเถ้าแก่เนี่ย กับยายๆ บรรดายายๆ ทั้งหลาย ไปเป็นหมู่กันม่วนๆ พี่น้อง ต้องเลย จากบ้านไปวัด ประมาณ 50 นาทีแล้วพี่น้อง บ่ไกล 50 นาที ขับรถไปเติ้นๆ ในทางอันฟรีเวย์ ฟรีเวย์พี่น้อง ตรงเป๊ะเลย บ่ต้องเลี้ยวซ้าย สำบายหลาย สิไปไสมาไส อยู่ใกล้ฟรีเวย์ ก็ผักบุ้งมาหน่อย พอหามาเลย ขอบคุณเอฟซีสุขุสุขคนนะพี่น้องเอ้ย ที่เขามักเว้านำ คนไกลบ้านสมปากสมคอพี่น้อง <laughs> บ่มีหมู่เว้าพี่น้อง สิปันดอกคันดังอะ <laughs> สิแจกดอกคันดังอะ <laughs> บ่เอาจักบาทดอก ฝากกดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ กดแชร์กดไลค์พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามากดไลค์เพจเด้อพี่น้อง ฟอลโลว์ กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ พัฒนาอยู่ วิดีโอก็พัฒนาอยู่ เสียงร้องเพลงก็พัฒนาอยู่เด้พี่น้อง <laughs> แม่นบ่ ใครอยู่เด้เนาะ <laughs> บ่มาแลดแปดแปดปานใดดอก มาแลดแปดแปดหมายถึงเสียงไม่เข้าดนตรีแล้วพี่น้องเด้อ เสียงสูงบังคับบ่ได้ประมาณนั้น เขาเอิ้นมาแลดแปดแปด แซ่บผักบุ้ง เดี๋ยวเห็นอยู่พี่น้อง <coughs> คุยคำใหญ่บ่ได้มันนัว มันนัวเลิก อู้ มาได้ก็กินข้าวแซ่บซุมื้อแล้วนั่น ตายซะบ่ เผ็ดตำบักหุ่งก็บ่ได้สั่งได้ลาเด้อพี่น้องเด้อ สิมาคาทั้งร้องเพลงทั้งโหฮาโหฮาติ <laughs> เศร้าอยู่งาบๆ อยู่ <laughs> เผ็ดตำบักหุ่ง โอเคพี่น้อง 10 นาทีพอดี ไม่กินมัน ที่แน่ๆ ก็แซ่บตำบักหุ่ง ข้อยเห็นผู้ใดโพสต์มาทางเมืองไทย ข้อยอยากโลด ยามคืนข้อยอยากเบิ่ง ผู้ใดโพสต์แนวกินมา ข้อยสั่งๆ <laughs> น้ำลายแตก เป็นตาแซ่บ ขาวๆ ก็เป็นตาแซ่บพี่น้อง สมัยโบราณตำบ่เป็นจังซี่เนาะ ขาวๆ แข็ง ขาวแก่แต่ เกี่ยวข้าวดำนาขึ้นมา ตำบักหุ่งสมัยตะกี้ตำอยู่ทุ่งเนาะ แซ่บหลาย เอาครกไปนำ เก็บผัก ผักไสบาทบ่ มาลวกหมากเขียวๆ หมากเขียวๆ เห็นไหม แซ่บหลายเนาะ เว้าก็เว้าซะพี่น้อง ชีวิตสมัยตะกี้ม่วนๆ เด้ เป็นไปได้อยากกลับขึ้นไปเป็นอีกเนาะ สมัยที่ไถนาหดมา กบเขียดหลายๆ ซะละแม่ โอ้ย ฮวกหลายๆ ซะละ คือบ่กลับขึ้นไปเฮ็ดอีกล่ะ วิถีชีวิตสมัยตะกี้ ซุมื้อนี้นั่งขาขึ้นห้างเฮียนพี่น้อง เงินลูกเดียวใส่ จ้าง หยังกะจ้าง ขี้บ่ออกกะจ้าง ไถนากะจ้าง เกี่ยวข้าวกะจ้าง ดำนากะจ้าง โอ้ย แล้วซุมื้อนี้สิมาบืนหาเงินเฮ็ดหยังบัดนี้ เว้าเบิ่งกันนะ สิมาบืนหาเงินเฮ็ดหยัง คันอันแนวนั้นจ้างอยู่เนาะ แปลกว่ะ เงิดอยู่เด้ แต่บ่มีก็จ้าง บ่มีเงินก็จ้างเนาะ เก็บเงินสิจ้างไว้เป็นของเจ้าของสิบ่ไคแต่เนาะ คนขี้คร้าน เอาจักคำนะ <laughs> คนขี้คร้าน คนขี้คร้านมักสำบาย โอ้ สิเผ็ดอีฮ้อน จ้างเอา คันเงินบ่มีก็โตไผโตมันเนาะ <laughs> คันเงินบ่มีก็โตไผโตมัน <laughs> หายืมแต่ละ โอเคพี่น้อง แซ่บ น้ำเต้าหู้ ใส่กะปิพร้อมพี่น้อง โอเคพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง บ๊ายบายพี่น้อง ปูนๆ